สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองป่าย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุขคนนะครับเนาะ วันนี้เสี่ยบอยหมูสดอยู่ที่ ลานพ่อปู่ปาริจิตนาคราชทางบ้านจำปาดงนะครับเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็มาเล่นอยู่ที่หน้าลุงพลนะครับเนาะโอ้โหครับวันนี้ก็มารอต้อนรับ FC พตมาไกลเลยครับจากมาสปป.ลาวนะครับแล้วก็เป็นยังไงมันยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมไปชมไปทักทาย FC พตกันครับว่า มาหาลุงพลแต่ไม่เจอลุงพลนี่จะถ่ายรูปกับใครเนาะครับเนาะ เดี๋ยวช่องเสี่ยบอยหมูสดจะไปถ่ายบรรยากาศที่ FC ลุงพลนะครับเนาะเป็นยังไงมาจากไหนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันครับ FC ไปกันเลยไปมาแต่ไสนี่
ก็อีกญาติมาจากสารคาม
โอ้มาแต่สารคามก็เลยพามาพี่ โอ้ นี่ครับนี่ก็คือบรรยากาศครับ อยู่ที่ นาลุงพลนะครับเนาะโอ้ก็ FC มาไกลเนาะครับเนาะ วันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็ อยู่ที่วังองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับเนาะโอ้ นะมาไกลเนาะ นี่ครับก็ FC มาครับวันนี้โอ้เยอะแยะมากครับ FC นี่ วันนี้ก็ FC เยอะมากๆครับวันนี้มาที่ วังพ่อปู่ปาริจิตเนาะนี่ครับวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็มาเล่นอยู่ที่นาลุงพลนะครับเนาะโอ้โห นะครับดู FC มาอันนี้ก็อีกรถตู้คันหนึ่งเนาะนะครับกำลังจะเดินทางกลับเนาะ นี่ อยู่ตรงนี้ก็มีรถตู้มาโอ้เยอะแยะครับนี่ สองคันเลยครับเนาะรถตู้ FC ก็มาครับมาไกลเลยครับ FC วันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็มาเล่นอยู่ที่นาลุงพลเนาะ โอ้ อะไรครับ ลุงพลเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปนครพนมครับ ไปนครพนม มาแต่ไสก่อนจังหวัดใดเกาะ สารคาม โอ้มาไกล FC มาจากสารคามเนาะ เนี่ยครับก็มาเที่ยว มาสักการะบูชาองค์ปู่ปาริจิตเนาะ FC มาไกลมาจากสารคามเลยครับ นี่เรามาดูตรงนี้ครับ FC นี่ขาย เสื้อ ลายคำไม่ใช่ เขาเรียกชุดสาวผู้ไทยป่ะครับอันนี้
จ้า
โอ้ฮะ ชุดสาวผู้ไทย
ผ้าขาวม้าหมักโคน
ผ้าขาวม้าหมักโคนเนาะ นี่ครับ FC ก็ มาหาลุงพลแต่ไม่เจอเนาะ <laughs> ก็เลยถ่ายกับรูปลุงพลเลยครับ FC นะครับ ยิ้มครับยิ้มยิ้มยิ้ม นี่ ครับ FC มา ไม่เจอลุงพลก็ได้ถ่ายรูปกับลุงพลเนาะใครว่าลุงพลกับป้าแตนไม่อยู่นาลุงพลนี่ไม่ใช่นะครับมาต้องเจอครับมาแล้วต้องเจอ นะครับ FC ก็มาไกลเลยนะครับเนาะ FC นี่ครับนี่ก็คือบรรยากาศครับ อยู่ที่นาลุงพลครับ FC มาไกลเลยครับจากสารคามเนาะ โอ้ ทุกอย่าง20 บาทป่ะครับนี่
25 บาทค่ะ
25 บาท โอ้ นะครับ 250 บาทเนาะ
แสนคือเบิดแล้วหวาน
นะครับ ผมเห็นแต่อยู่ตลาดนัดคลองถมเนาะ เพิ่นเอาใส่ตะแคร่จังซี่ล่ะ ทุกอย่าง 20 บาท 20 บาทเนาะ นะครับ
ใส่ได้นะคะ เสื้อคลุมกระจกมีนะคะ
คือบรรยากาศ FC มาไกลเลยนะครับ
ช่วยอุดหนุนป้าคำใสหน่อยเด้อ
ช่วยอุดหนุนป้าคำใสคนละตัวสองตัวเนาะ 250 250 ใช่ไหม
จ้า 250 มีแต่เสื้ออันนี้แหละ
250 อุ้ย อันนี้เหมือนชุดกับชุดนางรำจำปาดงเนาะ เออ ดำแดง
ธรรมดาน่ะ 1,100 นะคะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
แต่เดี๋ยวนี้ลดแล้วค่ะ 400 เพราะว่ามันเหลือเท่านี้
โอ้ เหลือ 400
เท่านี้ ผ้ามา ผ้าถุงก็สวยนะ
400 บาท
250 ค่ะ ไปขายหน่อยเสี่ยบอย
250 บาทครับ สวยไหมครับนี่
จาก 200
ป้ามาแต่ไหนครับนี่ มาจากจังหวัดไหนครับ
259 เหลือ
โอ้ มานครหลวงเวียงจันทน์
เจ้า มาบุญธาตุพนมเด้
โอ้ มาบุญธาตุพนม กำลังสิเมือบ่ครับนี่
สิเมือ
โอ้ ก็เลยมาแวะ
มาบ้านนี้ดิ แล้วมานอนได้ไปไหว้อย่างแล้ว แล้วบัดนี้
ครับ ธาตุพนมไปมาแล้วบ่ครับนี่
เจ้า ไปมาแล้วดิ
ไปมาแล้ว โอ้ อันนี้มาจาก สปป.ลาวบ่ครับนี่
เจ้า
โอ้
มาบุญธาตุพนม
ครับ มาบุญธาตุพนม โอ้ ก็เลยมาแวะ โอ้ แสดงว่าธาตุพนมไปมาแล้ว
มาแล้ว ต้องมาแวะลุงพล
โอ้ มาแวะลุงพล แต่มาบ่เจอ
ยังไม่มา
บ่ฮู้แล้ว
เอ้า เมื่อวานนี่ไปนครพนมบ่เจอบ่ครับ เจอ โอ้ ไปเจอแล้ว เจออยู่นำทาง
เห็นซื่อ
เห็นซื่อๆ โอ้ ย่างนำทาง แต่บ่ได้จอด โอ้ แต่บ่ได้จอดรถ
แต่ว่าต้องมาเบิ่งนี้ให้ได้
โอ้ ครั้งหนึ่ง เทื่อแรกบ่ครับมานี่
เทื่อแรกเลย
เทื่อแรก โอ้ ครั้งแรกที่มา
นี่แม่นเบิดสุคน
โอ้ มาหลายคนบ่ครับ เก้าคน 10 คน ปาด อันนี้มา
เออ นางอันนั้นเนาะ
อันนี้ครับ
นางปืด นาง
ย่าหนิงทำ
โอ้
น้อยหันโน้
ติดตามมา
บ่
ตามลุงพลตลอดเลย
ติดตามลุงพลมาตลอด
มา พวกเจ้าได้ถ่ายรูปกับลุงพลบ่
เออ นี่ครับ มาถ้าบ่เจอลุงพลนี่ครับ นี่เดี๋ยวถ่ายรูปกับลุงพลนี่ครับนี่ มาถ่ายรูปกับเพิ่นนี่เด้ เออ
เออ ครับ
มาสักรูปโลด
อันนี้ก็ FC พต.เนาะ มาจาก สปป.ลาวครับ หลังจากที่มาเที่ยวแต่พระธาตุพนมเนาะ เออ แล้วก็เลยมาแวะ มาแวะพัดบ่เจอ ไปเจอแต่บ่องอยู่ทางเนาะ เออ เจออยู่ระหว่างทาง
ได้ไปถ่ายรูปแน่
ครับ เอา
ไปซักรูปได้เด้อค่ะเด้อ
ข้ามเมือทางไหนครับ ทางหนองคายนี่บ่ครับ ข้ามเมือหนองคายนี่ ข้ามทางหนองคาย
ข่อยอ่านบ่เป็น ข่อยอ่านอะหยังก็
อ่านหยัง
อ่านภาษาลาวบ่เป็น ข่อยอ่านผิดอ่านถูก
เออ อ่านผิดอ่านถูก
สบายดีเจ้า
สบายดีเจ้า สวัสดีครับ
ไปถ่ายกับลุง
ครับผม อะไรครับ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่
ตามเมื่อทุกคน
บ่ อันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดเด้ออันนี้ นี่ครับผม มาไกล มาจากคนครับอันนี้
เก้า
เก้าคน
ไปลิ้นนั่น
โอ้ ไปลิ้นอันนครพนม เจอลุงพลอยู่บ่ครับตอนย่างไป
สบายดีนะ
ที่เห็นอยู่ แต่ว่าขี่รถผ่านบ่ได้จอด โอ้ ครับผม ครับผม
สวัสดี
อันนี้คือป้าฮันนี่เนาะ นี่ครับ อันนี้ก็มาไกล เพิ่นมาจาก สปป.ลาวครับ ขี่รถตู้มา แม่นครับ เพิ่นไป โอ้ย มาเป็นเก้าคนบ่ครับ เพิ่นไปนครพนม ไปไหว้นครพนม พระพนมเมือแล้ว กำลังสิเมือก็เลยมาแวะลุงพลนี่ เออ
ลุงพลก็อยู่พุ้นแล้ว เห็นอยู่
เห็น เพิ่นเห็นกันอยู่ เออ ขี่รถผ่านเนาะ พุ้นนะ โอ้ เพิ่นมาจาก สปป.ลาวเนาะ เพิ่นกำลังจะเดินทางกลับครับ FC วันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็มาเล่นนะครับเนาะ มาเล่นอยู่ทุ่งนาลุงพลก็มาต้อนรับ FC เนาะ เพิ่นมาไกลครับจาก สปป.ลาว ผมก็มาเล่นอยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ไปพระธาตุพนมเนาะ พอดีก็มีธุรกิจอะไรด้วยอยู่บ้านก็เลยว่าง วันนี้เราก็เลยมาเล่นอยู่ที่นาลุงพลครับ มาดู โอ้ FC มาไกลครับ วันนี้ FC มาไกลเนาะ โอ้ มาตั้งไกลเนาะ ศรีสงครามเพิ่นว่า นี่ครับ ก็มาเที่ยวเนาะ โอ้ มาไกลเลยนะ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ สิเมือแล้วบ่ครับ
กะสิอวยตัวไปอีเพิ่นบ่อยู่เนาะ
บ่ <laughs> เพิ่นไปนะพระธาตุพนม มาพอบ่เจอกันซ้ำเนาะ
แม่น
โอ้ อะไรครับ มาคู่มื้อครับ ลุงพลมาคู่มื้อ แต่มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ สองสามมื้อแล้วล่ะ เพิ่นไปพระธาตุพนม
ได้ดีได้ที่งามเนาะ
ครับ ที่สวยครับ อยู่ตรงนี้นะ ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย
ครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวเลยสวยจ้ะ
ครับ มาจากคนครับอันนี้นะ
ประมาณ 10 กว่าคน
10 กว่าคน มาแต่ไสครับ จังหวัดใดนี่
จากสารคาม
สารคาม โอ้ พี่น้องไอ้นุ่ยนี่บ่ครับ
จ้า
โอ้
แต่ว่าไอ้หนุ่ยไปเยี่ยมนั่นจักเทื่อบ่ ถ้าไปเยี่ยมนี่ เอื้อยเห็นในนั่นเด้สิ
ครับ
โอ้ ก็ญาติเอื้อยเห็นเนาะพะนะ
<laughs> ไอ้หนุ่ยก็เลยพามาเนาะ จ้า โอ้ ครับผม
พาแนะนำมา
บ่ โอ้ ครับผม อ่ะ วันนี้ก็มาที่นาลุงพลเนาะ มาดู FC แล้ว โอ้ เยอะแยะนะครับเนาะ ก็มาหาลุงพลแต่ไม่เจอเนาะ ก็ได้ถ่ายรูปกับลุงพลครับเนี่ย วันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดกับช่องป้าฮันนี่เนาะ ก็มารอต้อนรับ FC พต.ที่เพิ่นมาไกลครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ อ่ะ นี่คือบรรยากาศครับ อยู่ที่วังองค์ปู่ปาริจิตนาคราชครับ FC ก็มาร่วมถ่ายภาพเนาะ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ก็มาไกลเนาะ ขอ โศกมาจากพี่น้องทางสารคามครับมาขอพรจากปู่ เดี๋ยววันที่16ก็มาฮอดแล้วครับปู่สิไปเข้าอยู่ดอก
บ้านจำปาดงที่ผู้คน ยินชื่อลือนาม ตั้งอยู่ในแดนสยาม อยู่ที่เมืองสกลนคร ปู่ปาริจิต ที่หลายคนกราบไหว้ ขอพร ถ้าใคร มีเรื่องเดือดร้อน ก็ขอพรได้สมดังหวัง อยู่ที่อำเภอ วานอนนิวาแดนงาม